เมื่อเอ่ยถึงนักแสดงดาวรุ่งที่มีฝีมือการแสดงเป็นที่น่าจับตามอง เชื่อว่าต้องมีชื่อของพัคจินยองอยู่ในลิสต์อย่างแน่นอน แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทราบกันหรือไม่ว่า เขาคือไอดอลที่มีความสามารถหลากหลาย ทั้งการร้อง การเต้น และการแสดง ที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มานานหลายปี เขาคือผู้ที่สร้างเรื่องราวของตัวเองจากจุดเริ่มต้น เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันให้มากขึ้น ก่อนที่เขาจะเดินทางสู่เส้นทางบทใหม่ของชีวิต พัคจินยองเกิดวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นสมาชิกวง JJ Project และ got เซเว่น โดยเขาออดิชั่นกับค่าย JYP Entertainment ในปี สองพันเก้า และใช้เวลาเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่นานถึง สาม ปี ก่อนที่จะได้เล่นซีรีส์เรื่อง Dream High ทู ร่วมกับ JB หัวหน้าวง got เซเว่น ซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์เพื่อเปิดตัวเขาในปี สองพันสิบสอง หลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือน คู่ศิลปินดูโออย่าง JJ Project ก็ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยซิงเกิล Bounce ต่อมาในเดือนตุลาคม สองพันสิบสาม ทางต้นสังกัดก็ออกมาประกาศว่าทั้งสองจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกวงบอยแบนด์น้องใหม่ของค่าย พร้อมกับสมาชิกอีก ห้า คน และในที่สุดวง got เซเว่น ก็ถือกำเนิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันสิบสี่ เดิมทีจินยองใช้ชื่อว่า Junior โดยมีตัวย่อว่า เจ อาร์ เนื่องจากชื่อและนามสกุลของเขาไปซ้ำกับพัคจินยอง ประธานค่าย JYP Entertainment แต่การถูกเรียกว่า เจ อาร์ ทำให้หลายคนสับสนชื่อของเขากับ JB เขาจึงถูกเรียกว่า Junior แทน กระทั่งในปี สองพันสิบหก เขาได้ประกาศว่าเขาจะใช้ชื่อจริงของตัวเอง และขอให้แฟนๆ เรียกเขาว่าจินยองตามชื่อเดิมของเขา หลังจากนั้น JJ Project ก็ได้คัมแบ็กอีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด โดยหนึ่งในสมาชิกวงคือจินยองไม่ใช่ Junior จินยองมีความสามารถหลากหลายทั้งเสียงร้องที่เพราะจับใจและมีเอกลักษณ์
Somebody let me know, tell me which way to go.
ความสามารถในการเต้นที่ไม่เป็นรองใคร อีกทั้งยังมีความสามารถในการแต่งเพลงอีกด้วย โดยเขามีส่วนร่วมในการแต่งเพลงของ got เซเว่น แทบทุกอัลบั้มเลยทีเดียว โดยแต่ละเพลงที่เขาแต่งมักจะมีเนื้อหาเพื่อขอบคุณความรักของแฟนๆที่มีต่อพวกเขา โดยเฉพาะเพลง Encore เพลงแรกหลังจากที่สมาชิก ก็อต เซเว่น ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิม ซึ่งจินยองตั้งใจแต่งขึ้นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับเหล่าแฟนคลับ ว่าพวกเขาจะไม่แยกจากกันไปไหน สำหรับด้านการแสดง จินยองเริ่มมีผลงานการแสดงหลังจากเดบิวต์แล้ว คือบทบาทสมทบในซีรีส์เรื่อง When A Man's in Love บทนำในซีรีส์เรื่อง Dream Knight ร่วมกับเพื่อนๆสมาชิก ก็อต เซเว่น เว็บดราม่าเรื่อง Magic SChool รับบทพระเอกตอนวัยรุ่นในซีรีส์ดังอย่าง My Love Eun Dong และ The Legend of the Blue Sea ก่อนที่จะได้มารับบทนำครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง A Stray Goat ในปี สองพันสิบเจ็ด จินยองพัฒนาทักษะการแสดงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดเขาก็ได้รับบทพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง He Is Psychometric ที่กระแสดีเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เขาได้รับโอกาสทางการแสดงเพิ่มขึ้นอีกมากมาย หนึ่งในนั้นคือซีรีส์เรื่อง When My Love Blooms ร่วมกับนักแสดงชื่อดังอย่าง Yoo Ji Tae Lee Bo Young และ Jeon So Nee กระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากหมดสัญญากับค่าย JYP Entertainment จินยองตัดสินใจเซ็นสัญญากับค่าย BH Entertainment ค่ายที่มีนักแสดงชื่อดังมากมาย อาทิ คิมโกอึน ฮันกาอิน อี จี อาร์ อีบยองฮอน และพักซองฮุนเป็นต้น และการเข้าไปอยู่ในสังกัดที่ปั้นนักแสดงคุณภาพ ก็เพิ่มโอกาสทางการแสดงให้กับจินยอง จนเขาได้กลายเป็นนักแสดงพักจินยองเต็มตัว หลังจากย้ายไปอยู่กับค่ายใหม่ จินยองมีผลงานการแสดงตามมามากมาย อาทิ ซีรีส์เรื่อง The Devil Judge Yumi Cells Yumi Cells ทู รวมถึงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง Reborn Rich กระทบไหล่พระเอกดังอย่างซงจุงกิ ทั้งยังมีงานภาพยนตร์ต่อเนื่อง เช่น ยาชา Ruthless Operation และการพลิกบทบาทสุดหินครั้งสำคัญกับภาพยนตร์เรื่อง A Christmas Carol ที่เขาต้องรับบทเป็นฝาแฝด คนหนึ่งเป็นออทิสติก ส่วนอีกคนเป็นพี่ชายที่ต้องมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องด้วยความแค้น ถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือของจินยองในฐานะนักแสดงอย่างไร้ข้อกังขา ถึงแม้จะเอาดีทางด้านการแสดง แต่จินยองก็ไม่ทิ้งการร้องเพลง เพราะหลังจากเข้าไปอยู่ในความดูแลของ BH Entertainment จินยองก็ปล่อยซิงเกิลเพลง Dive ออกมาทันทีให้แฟนๆได้หายคิดถึง
I'm falling down.
ก่อนจะกลับมาคัมแบ็กกับวง ก็อต เซเว่น อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพัน พันยี่สิบสอง และล่าสุดเขาก็ได้ปล่อยโซโล่มินิอัลบั้มในชื่อว่า Chapter Zero With ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่นักแสดงในสังกัด BH Entertainment มีผลงานเพลงควบคู่กันไปด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อสื่อว่าเขาจะยังคงเป็นศิลปินของแฟนๆเสมอ อีกทั้งยังเป็นผลงานแทนความคิดถึง ก่อนที่จินยองจะต้องเข้ากรมรับใช้ชาติภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้อีกด้วย นอกจากผลงานการแสดงที่จินยองได้ถ่ายทำเอาไว้ล่วงหน้า ทั้งเว็บดราม่าและภาพยนตร์ เพื่อให้แฟนๆได้ดูกันในระหว่างที่เขาเข้ารับใช้ชาติแล้ว เขายังจัดงาน สองพันยี่สิบสาม พัคจินยองแฟนคอนเสิร์ตในอีกหลากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทย เพื่อเป็นการพบปะกันก่อนจะทิ้งช่วงเวลาให้ได้คิดถึง จนกว่าจะถึงเวลาที่ Chapter Zero เปลี่ยนเป็น Chapter หนึ่ง จินยองได้สร้างเรื่องราวมากมายในบันทึกบทนี้ และก่อนจะถึงบทใหม่ในชีวิต จินยองหวังแต่เพียงว่าแฟนๆ จะสนับสนุน รอคอย และพร้อมจะสร้างเรื่องราวสุดแสนพิเศษไปพร้อมกันกับเขา ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง และกด subscribe ให้ madan.fun ด้วยนะ